กดอ่านเอา
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับตาล Hattha Channel นะคะสำหรับ EP นี้ก็คือ EP ที่ 22 แล้วค่ะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ตาลขอนำเสนอเมนูตำแตงค่ะตำแตงน้ำหลายๆนัวๆปลาแดกพี่น้อง กับ ข้าวปุ้นแก้มเส้นข้าวปุ้นเป่าพี่น้องค่ะ แล้วก็มีอันเพื่อเมนูแก้เผ็ดเพื่อกินข้าวเป็นแกงค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่น้ำยานางข้นๆพี่น้องนี่จ้ะเห็นบ่น้อ นี่จ้ะ เพื่อแบบ แบบกินข้าวจะได้กินนำข้าวส่วนอันนี้ก็ข้าวสวยค่ะมื้อนี้กินเป็นข้าวสวยพี่น้อง ลงมือกันได้ค่ะ ตำแตงซดน้ำตำแตงโก๊กๆพี่น้อง มาเด้อ โอ๊ยเป่าลืมว่าแล้วต้องเป่า ใส่ช้อนยามใดเป่ายามนั้น กินตำแตงต้องซดน้ำนำพี่น้องมันยังนัว บ่มีผักแกล้มพี่น้อง มีชะอมกับ ถั่วฝักยาวที่กินข้าวปุ้นซ่าเมื่อวานตาลว่ามันบ่เข้ากับตำแตงตาลก็เลยบ่เอามาแกล้มก็เลยกินแบบเพียวๆเนี่ยพี่น้อง แซ่บไปอีกแบบ กรุงเทพเย็นๆหนาวๆอยู่พี่น้องมื้อนี้ พอได้หนาวๆอยู่ตอนอาบน้ำ พอได้ขนคิงลุกอยู่จ้ะ แต่สิได้จักมื้อ ตำแตงใช้มือบ่ได้นะพี่น้องถ้าบ่กินข้าวเหนียวแบบเอาข้าวเหนียวจ้ำต้องช้อนอย่างเดียว มักกินข้าวปุ้นจ้ำกับน้ำ somtam แหมพี่น้องมันนัวดี มื้อนี้อาจสิบ่มีแรงเว้าแหน่เด้อพี่น้องหิวข้าว <laughs> ยังบ่กินข้าวเลยค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวตาลกินตำแตงกับข้าวก่อน แนมเห็นบ่น้อ ตำแตงกับข้าวสวยพี่น้องยังบ่แสบท้อง แซ่บเลยพี่น้อง บักหุ่งกับข้าวสวยก็แซ่บ ไหนๆก็กินข้าวแล้ว ตัดแกงหน่อไม้ต่อเลยค่ะ แกงหน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้สดเด้อพี่น้องเป็นหน่อไม้ปี๊บค่ะหน่อไม้ดอง หน่อไม้สดหายากค่ะ บ่มีเลยแหละพี่น้องหน่อไม้สด ไม่ใช่หน่อไม้ปี๊บหน่อไม้ดองค่ะ เมื่อกี้ตานั่น นั่งรถผ่านมาจากหน้าซีคอนหน้าห้างหยังจ้ะ เห็นเขาเริ่มจัดไฟแล้วพี่น้อง จัดไฟวันคริสต์มาสวันปีใหม่หยังซี้จ้ะ จัดไฟหน้าห้าง แต่บ่รู้ว่าปีนี้เขาสิจัดใหญ่บ่ ปกติเขาสิมีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆเลยอยู่หน้าห้าง แล้วก็ประดับไฟจ้ะ มีหม้องให้ถ่ายรูปจั่งซี้หน้าห้าง แบบเต็มเลยค่ะ สวยๆตามเซ็นทรัลเวิลด์ ตามหน้าห้างเกือบทุกห้างในกรุงเทพพี่น้อง แต่ปีนี้มีโควิดบ่รู้ว่าเขาสิจัดบ่ เขาอาจสิจัดน้อยๆก็ได้ <laughs> บ่ใหญ่คือทุกปี
เบาๆลูก
มีเสียงมัน รบกวนในได้พี่น้องทีมงานอุ่นอัวเพิ่นหยอกกันนะ ถ้าบ่กัดกันกับเฮา ถ้าบ่เฮาก็มาอุ่นอัวแม่มีอยู่ส่ำนี้ มาออกกล้องกับแม่เปล่าพี่ตุ่นพี่ซ่า เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง
ทำอะไรกัน ไปนอนดีๆกันนะ
เอาขนทรงใหม่มาโชว์ ดิมาโชว์คนดูหน่อยเร็ว ตัดขนใหม่อ่ะ โชว์เป้า ไปตัดขนใหม่มาพี่น้องเพิ่นบ่ได้ไปตัดดอกพ่อเพิ่นตัดให้ <laughs> เนาะ ปกติตัดล้าน500 550พอช่วงโควิดตัดเอง <laughs> อาบน้ำเองตัดขนเอง ประหยัดไป500อยู่พี่น้อง แล้วก็ เพื่อความปลอดภัยของ หมาเฮาพร้อมพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่า ร้านเขารักษาความสะอาดให้เฮาส่ำใด หมาก็ติดโควิดได้เด้พี่น้องจากคน แต่คนติดจากหมาบ่ได้เท่าที่ตาลอ่านมานะ แต่หมาสามารถรับเชื้อจากคนได้ ตาลก็เลย งดให้เพิ่นเข้าไปร้านก่อน เซฟทั้งหมาทั้งคน ปกติพาไปแล่นเสาร์อาทิตย์อยู่สวนจั่งซี้พี่น้องสวนสาธารณะช่วงนี้ก็งดคือกันตั้งแต่ช่วงโควิดมา ย้านเชื้อโรคแบบเข้าแบบมันลุยเนาะพี่น้อง เนี่ยมื้อนี้สิตาลอัดวิดีโอ โควิดรอบสองก็กำลังระบาดพี่น้อง วันนี้วันที่3 ธันวาค่ะมื้อนี้ที่ตาลอัดคลิป ก็มีข่าวคนติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆน่าจะกลับมาระบาดรอบสอง รอบแรกก็เข็ดแล้วยังสิมาอีกอยู่ รอบแรกเกือบตาย บ่แม่นติดโควิดเกือบตายเด้พี่น้องอดตาย รอบนี้สิบ่ตายซะบ่ถ้ามาอีก ดูคุณนายตะกร้าเขานอนนี่น่ะ อาบแดด แต่พอรอบนี้ตัน มีเงินตันสิไปซื้อประกันโควิดไว้อยู่ <laughs> ย้านแล้ว ตั้งแต่เจ็บคอรอบที่แล้วเริ่มสงสัยเจ้าของแหมพี่น้อง แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ หายปกติทั้งบ่มีไข้บ่มีไอบ่มีน้ำมูกบ่มีหยังแล้ว แต่ตอนที่ช่วง ไอแรกๆอะ แล้วก็มีไข้นิดนึงยังคิด ฉันเป็นโควิดหรือเปล่า น่าสิซื้อประกันไว้เนาะอิหยังซี้ ย้านอยู่จ้ะ งั้นเดี๋ยวสิซื้อไว้อยู่ เผื่อเขาเป็นหยังมาสิได้บ่ยาก แบบ700 800 1,000สิก็มีอยู่พี่น้อง เฮ็ดพินัยกรรมไว้ให้หมา กินข้าวกับตำแตงแซ่บจ้ะ โอ้เผ็ดอยู่เด้พี่น้องตำแตง หน่อไม้พี่น้อง ข้าวปุ้นเปล่ามีอีกอยู่เด้ แต่บ่อยากเอาใส่แล้ว มันกินบ่อยากกินแป้งหลายพี่น้อง มันท้องอืดข้าวปุ้นกินหลาย เผ็ด กินกับน้ำตำแตงแซ่บดี โอ้โหกล่องสั่นแน่เด้อค่ะ สั่นสะเทือน แกงหน่อไม้ แห้งเผ็ดเผ็ดแห้งไปกินหน่อไม้แห้งสิเผ็ด มื้อนี้เว้าน้อยเด้อค่ะมื้อนี้หิวข้าว <laughs> เนาะกินข้าวกับตำแตง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะ ลูก มาโชว์กล้องพ่อ
กิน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 
ว่าสิบ่ใส่แล้วนะข้าวปุ้นอดใจบ่ได้ <laughs> เพราะมันเผ็ดพร้อมพี่น้อง
ไม่ก่อน
จะเสียน้ำตาให้อาหารอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ คลิปใดก็มีแต่ให้เบิ่งเนาะ <laughs> พี่น้องเดี๋ยวคำสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วค่ะตำเผ็ด สู้บ่ไหวค่ะ แต่แซ่บค่ะ เพราะเฮาหิวแห้งๆเฮาก็กินได้น้อยไหมพี่น้อง เวลาหิวข้าวแห้งๆอาจจะกินข้าวได้น้อยบ่รู้เป็นหยัง พ่ออยากให้โชว์แล้วจับลงมาเลย <laughs> เพิ่นอยากอวดขนใหม่เพิ่นพี่น้องพ่อเพิ่นอยากอวดฝีมือเพิ่นเพิ่นอุ้มลูกเพิ่นลงจากเตียงเห็นแม่กำลังสิปิดคลิป
ไปเข้ากล้องไป
<laughs> ปกติบ่เคยเอาลงมาเด้พ่อแม่สิปิดคลิปเพิ่นอุ้มลูกเพิ่นลงจากเตียงให้ลูกเพิ่นย่างมาเพิ่นอยากโชว์ฝีมือตัดขนเพิ่นอ่ะมาลูกมาโชว์ฝีมือพ่อดิ เผื่อมีคนจ้างพ่อไปตัดจะได้มีรายได้เสริม นะมายุคโควิดแล้วทรงโควิด <laughs> โควิดนี่แหละพี่น้องเฮ็ดให้เลี้ยงหมามา6 ปีเนาะเนี่ยเพิ่งตัดขนให้หมากันเองเพราะว่าโควิดนี่แหละ ทั้งประหยัดเงินแล้วก็ทั้งย้านหมาติดเชื้อจากที่อื่นพ่อเพิ่นก็เลยตัดให้มาลูกตัดกระเทียมมานี่มา มานี่มาโอ้โดดใส่กล่องซะเนาะบ่แม่นตัวนี้เด้อพี่น้องตัวนี้บ่ต้องตัดขนน้ำก็บ่ต้องเสียเงินอาบตัวนี้เพิ่นย้านน้ำพ่อเพิ่นก็เลยห่วงบ่ให้อาบย้านอันเขาตีลูกเพิ่นมาหมาโควิดมานี่กระเทียมมานี่ลูกอ่ะเทียมมานี่ครับกระเทียมมานี่ลูกมานี่มาโชว์เร็วอ่ะนี่พี่น้องอันฝีมือแฟนตาลเพิ่นตัดเองถ้าแต่ก่อนอ่ะถ้าตัดแบบเนี้ยรวมอาบน้ำตัดเล็บตัดหยัง550เด้อพี่น้องไอ้ถ้าอยากเห็นอันทรงเก่าเพิ่นน่ะเบิ่งคลิปก่อนๆตาลนะคะ EP 1ถึง20สิเห็นกระเทียมอยู่สิขนยาวกว่านี้โอ้โอ้โอ้
ดิ้นดิ้น
เนี่ยแหละพี่น้องฝีมือแฟนแฟนเพิ่นเอิ้นว่าทรงโควิดซอยพ่อกับแม่ประหยัด550น้ำก็ได้อาบเองพี่น้องแต่ก่อนก็ยังได้อาบน้ำอาทิตย์ละเทื่อให้หมาอาบน้ำก็ตัวละ200 250ส่วนตะกร้าอีตัวสีขาวอ่ะอาบเองพอมีโควิดเฮ็ดเองหมดทุกอย่างตัดขนตัดเล็บ <laughs> อาบน้ำย้านลูกติดเชื้อแล้วก็ประหยัดเงินอร่อยพี่น้อง ได้โชว์แล้วนะคุ้มแล้วอยากให้เห็นพาเพิ่นอุ้มหมาลง <laughs> จ้าพี่น้องจังใดก็รักษาสุขภาพรักษาตัวเองนะเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าโรคโควิดเฮาก็ยังหาวัคซีนบ่ได้ประเทศเฮาบ่แม่นประเทศเฮาดอกโลกเฮาแต่ก็ยังหาวัคซีนบ่ได้พี่น้องก็ถ้าออกไปข้างนอกก็ป้องกันเจ้าของดีๆเฮาบ่รู้ว่าเชื้อมันอยู่หม้องใดหรือว่าเป็นจั่งใดขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะรวมถึงตาลและก็ทุกคนค่ะเอาล่ะพี่น้องวันนี้ตาลขอตัวลาก่อนนะคะฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อพ้อกัน EP หน้าคลิปหน้ารอเบิ่งว่าตาลสิมีอิหยังมาให้เบิ่งมาให้กินหรือว่าสิพาไปไสสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ